ขายของไม่ค่อยดี ยอดขายไม่ค่อยขึ้น ทำยอดไม่ค่อยได้ qualify การท่องเที่ยวก็ไม่เคยไปสักทริปหนึ่ง อยากรู้ว่ามันจะมีวิธีการทำยังไงให้ประสบความสำเร็จ วันนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังทำธุรกิจตัวแทนนะคะ สิ่งหนึ่งที่บริษัทตัวแทนส่วนใหญ่มักจะมีนั่นก็คือการเก็บทริปในการท่องเที่ยว การเก็บทริปในการท่องเที่ยวเป็นการให้รางวัลอย่างหนึ่งที่นอกเหนือจากเงินที่คุณได้รับไป สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือโฟกัสการท่องเที่ยว เพราะถ้าเกิดคุณโฟกัสการท่องเที่ยวทำทริปท่องเที่ยวได้ฟรี จะเป็นสิ่งที่การันตีว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เอาจริง และคนที่คุณกำลังอยากจะให้เขาตามมาเป็นลูกทีม เขาจะตามคุณมา เพราะคนสำเร็จย่อมตามคนสำเร็จค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณอยู่บนสายพานของบริษัท สายพานของความสำเร็จ เอาตัวเองนะคะทำยอดให้เท่ากับการท่องเที่ยวในแต่ละรอบที่บริษัททำได้ จะทำให้คุณอยู่บนสายพานของความสำเร็จ เพราะบริษัทเองเนี่ยเขามีการวางระบบไว้อยู่แล้วค่ะว่าคุณจะต้องทำยอดได้เท่าไหร่ถึงได้ไปเที่ยว เพราะการท่องเที่ยวจะทำให้คุณสามารถที่จะบอกได้ว่าคุณประสบความสำเร็จได้จริง